ตรงนี้นะคะ นกค้างคาวยักษ์นะคะค้างคาวยักษ์นะคะ
ค้างคาวแม่ไก่
เขาไม่ไก่นะคะโอ้โห เต็มต้นไม้เลยอ่ะ เนี่ย เต็มต้นไม้เลยนะคะ
ร้องเต็มเลย
นี่เราซูมมาอาจจะเบลอๆเนี่ยเยอะมากอ่ะเขียนไว้นะคะค้างคาวแม่ไก่นะคะภาคกลางนะคะ
เยอะมาก
นี่พบเห็น กินเลยเป็นอาหารนะคะ มีขนาดใหญ่ โอ้ประมาณอย่างนี้นะคะ น้องกินเลยเป็นอาหารนะคะ กินผลไม้กินพืชนะคะเป็นอาหาร นี่น้องประมาณนี้นะคะน้องเยอะมากนะคะอยู่ทั้งแถบเลยนะคะด้านหลังนี้นะคะ คือแบบทั้งแถบเลยนะค้างคาวแม่ไก่ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่กล้องเราไม่ดีนะคะซูมไม่เห็นนะคะ น่ะไปเดินไป
เอาแล้ว ไม่ถ่ายมั่งอ่ะเนี่ย
นี่นะคะไก่สุดน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว นี่เรามาดูป่ากงกลางกันนะคะ นี่ทำไมแบบเฮ้ยมันเดินได้รอบเลยนะคะ เดินนู่นอ้อมไปนู่นเลยนะคะเดินรอบเลยนะคะ แบบเหมือนที่ระยองเลยนะคะ
แต่เขาให้ไปทางไหนก่อน
มันไปได้รอบอะค่ะจะไปตรงนี้วนกลับไปนู้นก็ได้นะคะหรือจะเลือกเอาว่าจะไปทางซ้ายหรือทางขวานะคะ สามารถเลือกทางเดินได้ก็ต่อไปทางนู้น โอ้
เราไปดูกัน
เอาทางซ้ายเรามาทางขวานะคะเราถนัดขวานะคะ เรามาทางขวาโอ้มีนกด้วยนก
ไปดูกัน
กระเรียนค่ะ ใช่ไหม ใช่นกกระเรียนไหม ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะคะน้ำกำลังขึ้นนะคะ
มาไวมาก
นี่นะคะน้ำเริ่มมาแล้วนะคะน้องปลาตีนนะคะน้องปลาตีนอยู่บนเขานะคะตัวใหญ่มากนะคะ